ต่อนะครับก็ อันนี้ก็รู้ นะฮะอันนี้ก็คือเกรด1เกรด2เนี่ยเราก็ไป relief pain ก็คือไปลด ความเจ็บปวดได้ นะแต่ต้องเบามากนะครับหรือใช้เทคนิคอื่นร่วมด้วย นี่ข้อควรระวังหรือ precaution เมื่อกี้ข้อหลีกเลี่ยง ถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ต้องมีความรู้แล้วก็ เหมาะสม ถ้าข้อควรระวังเลยต้องระวังอย่างรุนแรงเลยอย่างพวกข้อเสื่อมต่างๆก็ไม่ไปยุ่ง นะใช้เทคนิคได้แต่ก็ต้องเบา คนตั้งครรภ์ นะ pregnancy สตรีมีครรภ์เงี้ยต้องระวัง นะฮะท่าไหนท่าไหน นะไข้หวัดนะโรคอาจจะติดเชื้อต่อเราได้ หรือคนที่เปลี่ยนข้อมานะ total joint replacement เนี่ยพวกเปลี่ยนข้อจากข้อเข่าข้ออะไรก็แล้วแต่เงี้ยเพราะฉะนั้นความมั่นคงแข็งแรงครับมันไม่เหมือนคนปกติหรอกเอ็นเอินมันถูกตัดขาดออกไปมาตัดต่อใหม่ หรือคนที่ severe scoliosis ก็คือกระดูกคดอย่างรุนแรงคดเป็นหูรูปตัว S เลยอย่าหวังว่าจะไปปรับให้เขากลับมาเลยนะ ไม่ได้หรอกครับยากมากแล้วก็ประวัติของเขาบางทีเป็นมาไม่รู้กี่ปีแล้วกระดูกมันก็ฟอร์มตัวยึดตัวกันยิ่งแข็งครับ ยิ่งไปดัดยิ่งพัง มันต้องมีวิธีการอื่นผ่าตัดหรือไปดามไปอะไรก็ว่าไปต้องส่งให้หมอถูกทาง refer คนไข้ไป นะบางทีเราทำไม่ได้ หรือสุขภาพอ่อนแอมากๆนะแน่นอนก็ข้อเคอก็หลวมหมด นะมันก็แย่หมด นะหรือผู้ป่วยที่inability คือไม่สามารถเคลื่อนไหวช่วยเหลือตัวเองได้เลยนะครับพิการอย่างเงี้ยข้อก็หลวมหมดแหละ นะก็ต้องดูด้วย นะว่ามันจะเกิดอันตราย ทีนี้มาดูหลักสำคัญมากหลักปฏิบัติเพื่อความปลอดภัย ตัวนี้จำไว้เลยนะว่า พวกเราเป็นหมอเป็นนักบำบัดเป็น therapist นะเป็นแพทย์แผนไทยเป็นแพทย์เนี่ย การที่เราจะจัดกระดูกเนี่ยถามว่ายึดหลักอะไร สิ่งที่สำคัญที่สุดสิ่งที่เราทำต้องไม่ให้เกิดอันตราย เพราะฉะนั้นเราต้องมีความรู้เสมอว่าเราทำดี100 คน
ทำเสียง
ถ้าเสียหนเดียวพลาดหนเดียวเป็นไงครับ
ได้หมดเลย
หมดเลยนะสิ่งที่เราสร้างผสมมามันหมด นั้นต้องทำในสิ่งที่ไม่อันตรายเป็นสิ่งที่ต้องยึดอยู่ในใจเลยเฮ้ยมันเสี่ยงเว้ยไม่เอาเว้ย นะมันเกินไปมันได้ไม่คุ้มเสีย บางคนมาดัดคอเขาเนี่ย โอ้อยากจะโชว์แค่2ป๊อกแค่นั้นแหละกระดูกเคลื่อนเลยครับ ถามว่าได้คุ้มเสียไหมแล้วคุณรับผิดชอบเขาขนาดไหนถ้าเป็นเมืองนอกเขาฟ้องคุณตาย คนไทยเนี่ยยังถือว่า ดีนะ
ได้บุญ
ใช่
ก็ถือว่าเป็นกรรมตัวเอง
ขนาด เวรกรรมนะโทษตัวเองซะอีกเวรกรรมไม่ได้โทษหมอไม่ได้โทษไอ้คนนั้นหรอก
เราคงไปทำ เราคงไปทำมาก่อน
เราคงไปทำเขามาอย่างนั้นอย่างนี้ นี่แหละถ้าเป็นเมืองนอกก็ฟ้องตายเลยไปทำฝรั่งไปทำอะไร ล่มจมเลยนะหมอก็หมดตัวเลยนะ อันนี้สำคัญเพราะฉะนั้นอย่าเสี่ยง เพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายถึงแก่ความตายได้ เช่นการทำ thrust หรือแมนนิ อย่างรุนแรงที่กระดูกคอที่อาจารย์พูดไปแล้ว อาจทำให้เกิดอัมพาตหรือไขสันหลังเพราะกระดูกมันเคลื่อนมันก็ทับไขสันหลัง นะไขสันหลังช่วงคอเนี่ยคุมร่างกายทั้งหมด ถ้ากระดูกมันเคลื่อนไปทับไอ้แกนไขสันหลังนี้เมื่อไหร่หมดครับ บางคนเหมือนกับบางคนขับรถแล้ว รถเบรกหรือรถชนคอสะบัดปั๊บกระดูกหักเคลื่อนไปทับก็อัมพาตไปหมดเหมือนกัน
อืม สะบัดครับ
แขนเขินขยับไม่ได้เลยอาจจะหายใจได้เพราะว่ามันใช้เส้นประสาทคู่บนบนเป็นตัวเลี้ยงระบบการปอดหายใจแล้วก็ศูนย์ควบคุมสมองไอ้ศูนย์ควบคุมการหายใจมันอยู่ที่ก้านสมอง แล้วแต่ก็อาจจะหายใจได้ หายใจได้หัวใจเต้นได้ นะเพราะว่ายิ่งหัวใจเนี่ยถูกควบคุมโดยเส้นประสาทสมองคู่ที่10ซึ่งอยู่ข้างบนสมองเลยนะ ไม่ได้ควบคุมใกล้ๆก็ดีอย่างนึงถ้าแถวนี้ ถ้าปกติแล้วเส้นประสาทพวกนี้จะไปเลี้ยงอวัยวะใกล้ๆ แต่ไอ้หัวใจนี่ถูกควบคุมโดยข้างบนเลย เพราะฉะนั้นต้องอันตรายที่สมองจริงๆถึงจะตายได้
มีระบบ safety
ใช่ไหม งั้นการ thrust นะครับ สำคัญการแมนนี้ที่ว่าป๊อกป๊อกป๊อกนั่นแหละ thrust เราเรียก thrust ที่เห็นมาดัดพรวพรวนั่นแหละ นะครับโชว์กันเกินไปนะฮะมันอันตราย แล้วทำให้เกิดอัมพาต ไขสันหลังได้รับบาดเจ็บเมื่อไหร่ก็อัมพาตทั้งหมดเรียกว่า quadriplegia เลยฮะ สี่ quadri แปลว่าสี่แขนขาแขนสองข้างขาสองข้างพิการหมด นอนแบบเจ้าชายนิทรา โอ้โห
แรงความตาย
น่ากลัวไหม เนาะเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับ
ไม่เลย
การไปดัดคอดัดอะไร
ไม่เล่นเลยอาจารย์
ไม่เอาอย่าไปเสี่ยงอย่าไปใครอยากเก่งเก่งไปเถอะ
ไม่กลัวไม่เจ็บไม่เป็นไรก็อย่าไปทำมัน
ใครเก่งเขาเก่งไปเถอะ
เอามาสนุก
ถึงแก่ความตายทันทีคามือก็ได้
บาปกรรมอะไรนะ
นะคามือทันทีเลยนะ เคลื่อนหลุดทันทีเนี่ย อาจารย์ทำงานมา20 กว่าปี แทบจะไม่เคยดัดคอเลย เพราะไม่จำเป็นเลย
ยิ่ง กระดูกมันน้อยมากใช่ไหมอาจารย์
น้อยมากครับ
อาจารย์
น้อยมาก
ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช้ traction เอาเดี๋ยวจะมีเทคนิคการดึงเอาปลอดภัยกว่า นะดึงให้มันห่างแล้วปล่อย เหมือนเครื่องทำอ่ะ แต่อาจารย์เราใช้เทคนิคได้ใช้มือเนี่ยก็
ที่แบบดึงจะดีกว่า
ทำได้ ปลอดภัยกว่าไม่จำเป็นปลวกปลวกปลวก ไม่คุ้มครับ เป็นอะไรขึ้นมาคุณหมดเลยฮะหมดตัวเลยนะ
โอ้โห
ดังนั้นผู้ที่จะทำเนี่ยถามว่าจะทำ thrust ต้องชำนาญจริงๆนะก็คือพวกนี้อย่าง chiropractic เขาเนี้ยเขาเรียนต้อง6 ปี ใช่ไหมกี่ชั่วโมงชั่วโมงบินเท่าไหร่ นะไอเราเรียน5 วัน 10 วัน โอ้โหนึกก็โก้แล้วนะไม่ใช่ หรือการ thrust ที่กระดูกเอวก็เช่นกัน นะฮะอาจจะทำให้หมอนรองกระดูกเคลื่อนก็ได้การไปกดพวแรงๆเข้า หมอนรองกระดูกกำลังปิ้นอยู่แล้วหลุดออกมามากขึ้นได้อีก เห็นไหมคุณลองคิดดูเนี่ยนะ มีคนไข้ผมคนหนึ่งตอนแรกหมอนรองกระดูกเคลื่อนนิดเดียว อาจารย์ก็รักษาให้จนดีเกือบหายแล้ว เขาทำงานอยู่ที่ระยองหรือจันทร์ไม่รู้เสร็จแล้วก็ไปที่โรงพยาบาล นั้นน้องกายภาพก็ไม่รู้ท่าไหนไปให้เขานอนยกขา นอนแล้วก็เอาขายกขึ้นไปพาดผนัง สักพักใหญ่ปรากฏว่าหมอนรองกระดูกหลุดมากขึ้น โอ้ขยับไม่ได้เลยครับ ต้องนอนในรถมาตลอดวิ่งมาหาอาจารย์อีกครั้งหนึ่ง หลุดครับขนาดทางขนาดเป็นนักกายภาพหรือเป็นอยู่ในโรงพยาบาลแล้วนะด้วยความไม่เข้าใจพอหรือไม่ชำนาญพอผลสุดท้าย หมอนหลุดมากขึ้น
แล้วก่อนอาจารย์ทำไงครับตอนแรก
ตอนแรกอาจารย์ก็ใช้ทั้งนวดจริงๆมันมีลมปลายปัตคาดของสัญญาณ5ด้วย
อ๋อ
นะสัญญาณ3ดิ ลมปลายปัตคาดหลังสัญญาณ3ด้วยอาจารย์ก็กดแก้ด้วยแล้วก็ใช้เทคนิคการจัดกระดูกด้วยก็ดีขึ้นเยอะแล้ว นะครับเขาเพิ่งเป็นใหม่ๆเลยไม่เท่าไหร่เราก็มารักษากับเราก็ดีขึ้นจนเกือบหาย แต่ตัวเองต้องกลับไปทำงานเป็น ทำงานที่ระยอง แต่แล้วก็เลยขอไปรักษาอยู่ใกล้ๆนะไปที่ห้องกายภาพบำบัด น้องกายภาพไม่รู้ไปทำที่ท่าไหนเข้า เขาก็บอกเลยเขาโทษที่โรงพยาบาลเลย บอกว่าทำเขาแย่ขึ้นแล้วขยับไม่ได้เลยครับ นั่งก็ไม่ได้เลยต้องนอนมาเลยครับ ปวดครับ ปกตินั่งขับรถขับลาที่อาจารย์รักษาให้ได้หมดแล้ว นี่แหละนะพลาดนิดเดียวไปหมดเลย งั้นการทำท่าทรัสที่ไม่ถูกต้องก็มีสิทธิ์ทำให้หมอนมันแตกแล้วก็ทำให้หมอนมันยื่นหลุดออกมาได้ แล้วก็ไปทำให้รับเส้นประสาท หรือผู้ที่ได้รับยาต้านการแข็งตัวของเลือด พวกนี้เส้นเลือดจะ ถ้าเส้นเลือดมันฉีกขาดแล้วมันจะหยุดยาก เช่นแอสไพรินเนี่ยเป็นยาต้านการแข็งตัวของเกล็ดเลือด นะมันก็จะเลือดออกง่าย นะบางอย่างเราไปทำแล้วมันไปโดนเส้นเลือดเส้นเลือดฉีกขาดขึ้นมาแล้วไม่เชื่อม เลือดก็จะตกภายใน ก็มีสิทธิ์ ถูกไหม ต้องดูด้วยซักประวัติ นะบางคนได้ยา anticoagulant นะต้านการแข็งตัวของเลือด เห็นไหมบางทีเราก็ต้องมีความรู้เรื่องแผนปัจจุบันด้วย ได้รับยาอะไรมาหรือเปล่าขณะนี้กินยาอะไร เดี๋ยวนี้ความรู้ทางอินเทอร์เน็ตเรากว้างพอเราเห็นชื่อยาปั๊บมาพิมพ์ หาได้เลยนะครับว่ายานี้มีประโยชน์อย่างไรข้อห้ามควรระวังอะไรบางทีบอกเลยต้องระวัง เลือดออกไม่หยุดอะไรเขาบอกหมดเลยนะ บางทีคนไข้มาเนี่ยอาจารย์บอกเอามาเลยใช้กินยาอะไรอยู่อาจารย์ก็มา search หาเลยแป๊บเดียวรู้แล้ว เดี๋ยวนี้ง่ายมาก นั้นเราช่วยกันได้ หลีกเลี่ยงการ thrust เพราะอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บและที่เจ็บและมีเลือดออกมากและง่ายขึ้น แน่นอนถ้าเขาไปกินยาตัวนี้แล้วไป thrust แน่นอนเส้นเลือดฝอยมีการฉีกขาดได้ กระแทกเข้าไปแรงๆเนี่ยจะเหลืออะไรอ่ะ เราจะไปรู้ว่าทุกจุดมีเส้นเลือดเลี้ยงหมด ข้อต่อกระดูกกล้ามเนื้อมีเส้นเลือดหมด นะ ถ้าเส้นเลือดเนี่ย ขาดขึ้นมาล่ะ เรียบร้อยครับแก้ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นไม่ได้สิ่งที่ต้องการโชว์เลย นี่หลักเพื่อความปลอดภัยควรปฏิบัติอย่างนี้นะสิ่งที่เราอันเนี้ยช็อตเนี้ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆการที่เราจะ เรียนรู้เบื้องต้นนะฮะเราจะต้อง พึงปฏิบัติตรงนี้ให้ได้ หนึ่งก็อย่างที่บอกไว้แล้วต้องทำในสิ่งที่ไม่เป็นอันตราย งั้นเราต้องรู้ว่าโรคนี้มันอยู่ภาวะไหน ต้องพิจารณาก่อนว่าผู้ป่วยมีข้อห้ามข้อควรระวังหรือไม่สิ่งที่พูดมาทั้งหมดมีมะเร็งมีเส้นเลือดต่างๆไหมมีภาวะกระดูกบางไหมเราต้องเคลียร์ซะก่อน ซักประวัติได้จากซักประวัติตรวจร่างกาย เห็นไหมถ้าเราไม่ซักประวัติมาถึงโชว์เลย รับรองคุณกำลังขาข้างหนึ่งเสี่ยงก้าวอยู่ในคุก <laughs> ตรวจหาอาการ และอาการแสดง ก็คือต้องตรวจร่างกายว่าคนไข้เป็นยังไงก้มเงยดูกดดูเช็คดูทั้งตรวจแบบปกติภายนอกทั้งคำทั้งฟังทั้งสัมผัส ต้องใช้ความรู้พวกนี้มาทั้งหมด หารอยโรคให้ได้ ต้องตรวจ นะฮะเราถึงจะปลอดภัยครับเราถึงจะรู้ว่าโรคมันอยู่ที่ไหน โรคอยู่ที่เอ็นกล้ามเนื้อก็นวดเอาดิ ไม่จำเป็นต้องไปดัดจะไปเสี่ยงทำไมอ่ะ เห็นไหมไม่ได้คุ้มเสียเลย หาจุดที่เป็นปัญหาให้ได้ สำคัญไหม อย่างตรวจเนี่ยเห็นไหมตอนแรกเหมือนไม่มีอะไร แต่ทำไมพอก้มแล้วมีอาการอะไรต่างๆบิดตัวมีอาการมันแสดงต้องมี แต่ทั่วไปหาไม่เจอเพราะไม่มีความรู้พอ อาจารย์หาเข้าไปปุ๊บกล้ามเนื้อปกติเห็นไหม เข้าไปข้อเข้าไปจอยเขาเจอทันทีเลย แล้วของคุณที่ทำให้วันนั้นเป็นไง เบาเป็นไง
เบาท้องเลย
เบาเลยนะ
ท้องนี่ตึงอ่ะ
เห็นไหม
แล้วก็ไปทำอย่างที่อาจารย์ทำให้หลังของภรรยาเหมือนกันวันนั้น
อืม อืมอืมอืม
ก็ค่อยๆโอไว้ค่อยๆค่อยๆอย่างที่อาจารย์บอกอ่ะ
อืมอืม อืมอืมอืม
เขาเป็นคนปวดหัวบ่อย
อืมอืม
แล้วก็ พอทำเสร็จอีกวันหนึ่งถามว่ามีเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมบอกไม่เห็นเป็นไรเราก็ซักอ่ะ
อืม อ่า
เราก็เชื่อในสิ่งที่เรามาเรียนนะครับเราก็บอกว่าเอาแล้วท้องมันเบาไหม
อ่า อืม
เขาบอกท้องเบาเออเบาใช้ได้
อืม
แล้วเมื่อวานเขาบอกว่ามีอาการปวดหัวอากาศมันร้อนแต่ปวดลักษณะที่ว่าน้อยลง
อืม อืม อืม
ทนได้
อืม
ปกติแฟนผมถ้าปวดหัวแล้วต้องเข้าโรงพยาบาล
อืมโอ้ <laughs> เห็นไหมเนี่ยเขายังมีอยู่รอยโรคยังมีอยู่ต้องไฟล์หาให้เจอแล้วแก้ที่ต้นเหตุ
ครับ
เห็นไหมเนี่ย
เพราะว่ากล้ามเนื้อตาด้วยอาจารย์เพราะว่า แต่ก่อนทำงานเป็นเลขาตลอดอยู่กับคอมตลอด
อืม
ตอนนี้ผมให้เขาย้ายไปอยู่ในส่วนของเครื่องมือแพทย์
อืมอืม
ก็เลยเบา
ดีขึ้นครับ การที่เราหาจุดปัญหาของคนไข้ได้ นะฮะตรวจแล้วเจอจุด เจ็บของเขา ทำให้คนไข้เชื่อถือเรามากขึ้นถ้าเราตรวจอุ้ยกดตรงนั้นก็ไม่เจอไม่เห็นเจอเขาเลยไม่ถูกเกาไม่ถูกที่คันเขานวด 7-8 ชั่วโมง เขาก็ไม่รู้เรื่องหรอก แต่ถ้าเราตรวจโอ้โหจะปื๊ดโอ้นั่นแหละใช่ใช่เขาจะบอกเราเองเลย นั่นแหละอาจารย์ตรงนั้นนั่นแหละปวดตรงนั้นนั่นแหละ เป็นสิ่งที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับคนไข้ต่อเราแล้วเขาจะมั่นใจเราการที่เราจะจับเขาเราจะรักษาเขาด้วยวิธีไหนเนี่ยเขาจะให้ความร่วมมือ เขาจะมั่นใจตัวหมอแล้ว แต่ถ้าตรวจก็ไม่เจอมึงจะดัดกูก็เกรงแล้วกูนะรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะทำกูถูกไหมเนี่ยมันจะได้ไหมเนี่ย
เราก็มั่นใจด้วยอาจารย์
ใช่ไหม
เราไปผมทำเออมันโอเคเราก็รู้สึกเรามีกำลังใจอาจารย์เรามั่นใจ
อ่า อ่า
บางทีทำไปแต่ก่อนนวดอ่ะมันจะหายหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
<laughs> ใช่จะหายหรือเปล่าคือไม่รู้อ่ะเราไม่รู้อ่ะ
เออ ไม่รู้
เขาสอนให้คุณนวด เขาสอนให้นวดอย่างนี้ก็นวดนี้แต่ไม่รู้เหตุผลมันเลยว่าทำไมต้องนวดแบบนี้
ใช่
ไม่มีใครอธิบายว่าเหตุผลอะไรมันเป็นยังไงก็ส่วนใหม่ก็บอกต่อกันมานวดอย่างนี้อย่างนี้แนวนี้อย่างนี้
ก็ไม่รู้ว่าหายหรือเปล่า
มันใช่หรือเปล่า100 คนมันไม่ได้ตอบปัญหาได้100 คนปวดไหล่เนี่ยวิธีแก้เยอะแยะเลย ตรงไหนล่ะมัดไหนล่ะตรงไหนล่ะไม่ใช่สูตรตายตัวนะ
ใช่
ไม่ใช่สูตรตายตัวเลย
เรื่องพอยต์อ่ะที่จะ
ต้องหาในตอนนั้นๆของคนไข้ภาวะนั้นๆคนไข้คนเดียวกันวันอีกวันหนึ่งอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ แวรี่ตลอด มันเปลี่ยนแปลงตลอดเราจะต้องตรวจประเมินทุกครั้งไม่ใช่วันนี้ตรวจแล้วพรุ่งนี้ไม่ตรวจ
อย่างเงี้ย
ก่อนจะรักษาเราต้อง
เราทำงานไม่เหนื่อยอาจารย์ถ้าเป็นแบบนี้
ใช่ไม่เหนื่อยหรอกครับอาจารย์ทำมา 20 กว่าปีถามว่านิ้วโป้อาจารย์ใหญ่ไหม
ไม่จำเป็นต้อง ไม่ใช่ไง <laughs> เราก็มันไม่เหนื่อย
เห็นไหมคนนวดไปดูสิ
โอ้โหอาจารย์
นี่ราชสำนักไปดูดิเท่ากับ2 เท่าเรา
ใช่
อาจารย์ในวิชาเลยว่าโอ้ใหญ่ไปเลยนะพวกนั้น นวดเขาบอกแรงนวดมือเขายังเท่ากับ ยิ่งกับตีนอีกเขาเทียบเราว่าแรงเขา มากบอกนั่นแหละคุณใช้แต่แรง ผมไม่เห็นต้องใช้แรงเลย ผมก็ตัวเล็กๆด้วยซ้ำ มือผมก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรเลย ไม่ได้ใช้แรงครับ ใช้สมองครับใช้สมอง แค่นั้นเอง อันนี้คือข้อได้เปรียบของแผนปัจจุบัน แต่ถามว่าแผนไทยมีประโยชน์มีเราต้องประยุกต์ปรับใช้ แต่แผนไทยไม่ได้อธิบายรายละเอียดลงลึกทำให้มันเกิดความคลุมเครืออย่างเงี้ย เส้นประธาน10เนี่ย จุดอะไรเยอะแยะหมดเลย ถามเอาไปใช้จริงได้กี่จุด
อาจารย์
ใช่ไหมมีใครอธิบายได้ไหม
จุดฝังเข็มเนี่ยสมมุติว่าเส้นลมปราณตับเนี่ยมันมีตั้งรู้ประมาณ6-7เป็น10อาจารย์แต่ใช้จริงๆได้ไม่กี่จุด
ก็ใช่
เหมือนกัน
ก็เหมือนกัน นี่ยิ่งแล้วเลยแผนไทยเราไม่ได้พูดเลยวางอยู่ตรงนี้ตรงนี้ลึกแค่ไหนอย่างไร กดแล้วเป็นยังไงบอกได้ไหม
หาย
ยังไม่มีแล้วหาอาจารย์ศิลปกรว่ารู้ก็ไม่เห็นรู้อะไร นะครับผมดูแล้วก็ไม่ได้
อาจารย์ศิลปกรสอนเส้น10อาจารย์
อธิบาย ก็นั่นแหละ
สอน step เส้น10
ก็น่าเล่นเส้น10แต่ก็ยังไม่ได้อะไร
ครับ
ก็ไม่ชัดเจนมันต้องอาศัยการวิจัยในระดับ ปริญญาโทไป
ส่วนใหญ่เขาก็เล่นบอกแนวอย่างเดียวก็บอกได้
ก็บอกแนวอย่างเดียวก็ออกได้
ใช่
มันไม่ใช่อ่ะแล้วจุดเนี่ยเยอะแยะเลยที่ท้องเนี่ย
โอ้อาจารย์
ดูที่ท้องดิเห็นไหม เต็มไปหมดอ่ะลึกแค่ไหนล่ะ
นั่น
กดอย่างไร
มีโอคุลีตรงไหน
เท่าไหร่จะต้องรู้สึกยังไงแล้วกดข้างในมีอวัยวะอะไรต่างๆเยอะแยะมันระดับไหนล่ะโอ้โห เพราะฉะนั้นน่าสนใจถามว่าน่าสนใจน่าสนใจแต่ต้องใช้เวลาในการ
ใช่
ศึกษาเทียบกับกายวิภาคเทียบกับ ทางแผนปัจจุบันให้ได้เหมือนแผนจีน
ใช่
หรือไม่ก็ถึงก็จะไม่เทียบไม่ได้แต่ทำแล้วกดแล้วบอกแล้วโอเคมีผลไปตามที่บอกโอเคแต่ยังไม่มีใครครับ พยายามทำกันอยู่ วิจัยกันอยู่ นะ ผมพยายามศึกษาอยู่ต้องพยายามเทียบอยู่แต่มองดูแล้ว
ยาก
ยากมากยังไม่ใช่เลย
ยาก
ยังไม่ใช่เลยยังเป็นแค่ส่วนหนึ่ง
ยาก
ยังไม่รู้ว่าความลับมันอยู่ตรงไหน คงต้องใช้เวลาอีกนาน <laughs> แต่โอเคอย่างเรื่อง หลายเรื่องเนี่ยสัมพันธ์กับลมปลายปัตคาต อย่างเส้นศาสตร์รังสีทวารีอะไรต่างๆพอเรากดบ่ากดลายขึ้นตรงขึ้นตา มันอธิบายได้มันเหมือนซ้ำซ้อนกับลมปลายปัตคาต ซึ่งแผนปัจจุบันก็บอกไว้ว่าเวลากดมัดนี้มันจะล้าวไปตรงนี้ตรงนี้ ก็คล้ายๆกับการวิ่งของแผนไทย
ครับ
แต่สามารถใช้วิชานี้ ลมปลายปัตคาตของอาจารย์ที่สอนให้เนี่ยรักษาได้ชัดเจนกว่าแต่ตรงนี้ไม่ได้ชัดเจน ตรงไหนล่ะแก้ลมแก้สะบักจม แค่ไหนล่ะ ลมดูดสะบักอย่างเงี้ยโอ้ ยังไม่เก็ตเลย ยังหาพิสูจน์ไม่ได้อาจารย์ก็สอนลูกศิษย์ให้จำจุดจำจุดเท่านั้นแต่ก็สอนแล้วก็ให้เขาวิเคราะห์วิจัย สอนให้เขาสังเกตเก็บข้อมูลด้วยเพราะบอกว่าตอนนี้ข้อมูลพวกนี้มัน ยังไม่มีใคร ที่จะบอกได้เลย ว่ามันเป็นไปตามจริงอย่างตามนี้ไหม บางทีโน่น แก้ตา อยู่ที่เท้า นะฮะ โอ้เป็นไปได้ไหมอาจจะได้แต่ทำไมจะกดอย่างไรล่ะกดแบบไหนล่ะโอ้โหลึกยัง
นิ้วโป้งระบบสมอง
โอ้ไปควบคุมข้างบนเลย
ใช่
มันต้องใช้เวลาผมว่าแต่เป็นสิ่งที่ดีนะถามว่าดีนะ ดีมาก แต่ยังค้นหาความลับไม่เจอ ยังต้องนะงั้นหวังว่า นักศึกษาปริญญาตรีปริญญาโทแพทย์แผนไทยปริญญาเอกต่อไปเนี่ยก็คงจะพยายามค้นคว้าตรงนี้ เพราะตอนนี้พัฒนาไปถึงปริญญาโทแล้ว
แต่ที่มสทมีฮะ
แผนไทย โทมสยังครับก็มีของรังสิตเพราะเพื่อนไปเรียน
ออกไงตะวันออก
ไม่ใช่ธรรมศาสตร์รังสิต เป็นคณะ อยู่ในคณะแพทยศาสตร์มั้งเขาแยก มาให้แพทย์แผนไทยต่อปริญญาโท
น่าสนใจ
นะก็เพื่อนอาจารย์ไปเรียนเมื่อ2 ปีแล้ว
เขา
แต่อาจารย์ไม่ได้เรียนต่อเพราะว่า
หลักสูตรโอเคไหม
ก็ดีนะมันดีอ่ะแต่มันแน่นอนมันแรกๆแล้วก็ปริญญาโทที่แรกเลยก็คือของ
แม่ฟ้าหลวง
แม่ฟ้าหลวงซึ่งอันนั้นทำวิจัยส่ง
น่าสนใจแม่ฟ้าหลวง
นะทำอันนั้นเป็นเน้นการแพทย์พื้นบ้านเลยทางนู้นนะ
สนใจ
เน้นการแพทย์พื้นบ้านเจาะในเชิงลึกมากขึ้นโอเคก็ดีอ่ะมันเป็นสิ่งเราก็ต้อง
ก็เขาบอกผมเคยโทรไปอาจารย์ตอนโทรแม่ฟ้าหลวงเนี่ยเขาก็ให้หาโปร แบบผมก็คืออาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยอย่างอาจารย์ก็เป็นที่ปรึกษาได้
อืม
ก็ทำเรื่องไป
นั่นแหละก็ต้องมีอาจารย์ที่ปรึกษาแล้วทำวิจัยส่งไป present เขา นี่แหละ เขาต้องการรูปแบบใหม่ๆออกไปเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าจะให้คะแนนอย่างไร เขามันต้องมีความรู้ คือสามารถเอาทฤษฎีที่มีอยู่ทั้งหมด มาพิสูจน์ออกมาให้เป็นรูปธรรมมากขึ้น เชิงวิจัยเป็นข้อมูลเป็น Data ตรงนี้เขาต้องการ
ไม่ก็หลวงนะครับอาจารย์
มันก็ดีแต่มันโอ้ก็วิ่งค่าใช้จ่ายเยอะวิ่งขึ้นขึ้นลงขึ้นล่อง ทำไม่ได้เราก็งานเยอะแยะอยู่แล้วนะ ควรเลือกเทคนิคขั้นพื้นฐานเท่าที่จำเป็นใช้เทคนิคที่พอเหมาะต้องมีความรู้ว่าเราจะใช้เทคนิคไหนขนาดไหนเกรดเท่าไหร่ นะถึงจะพอเหมาะกับเคสนั้นๆกรณีนั้นๆนะและที่สำคัญต้องมีการตรวจประเมินตรวจซ้ำ นะการตรวจประเมินหมายเราต้องตรวจตลอดเวลานะประเมินตลอดเวลาขณะที่กดไปเช็คไปเป็นยังไงปวดไหม ปวดน้อยลงไหมต้องเช็คตลอดครับไม่ใช่ว่ารักษาจนเสร็จแล้วค่อยประเมินอันนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่ต้องทำก่อนตรวจ ประเมินก่อนตรวจ ประเมินตอนก่อนรักษาแล้วก็หลังรักษา แต่จริงๆแล้วประเมินตลอดเวลาขณะที่คนไข้เข้าไปเราเข้าไปเนี่ยเกรดเราถูกต้องไหมคนไข้ suffer ปวดมากขึ้นไหม
ครับ
ถ้าปวดมากขึ้นแสดงว่าเราแรงไปแล้ว